รอบนี้ของราคาทองคำแต่ว่า
อืม
คือโดยรวมอะค่ะ deadline ของทางสหรัฐเองก็จะอยู่ช่วงประมาณวันที่
ค่ะ
17 ที่จะ
ค่ะ
ใช่
ถึงนี้นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเองจากนี้ไปเนี่ยค่ะราคาทองคำเองก็เราเชื่อว่าถ้ายังหาข้อยุติไม่ได้
อืม
ยังทรงๆอยู่ที่ระดับประมาณนี้นะคะเพราะว่า
คือไม่ลง
คือมองว่ายังไม่ลงถือว่ายังเป็นปัจจัยที่หนุนตัวราคาทองคำขึ้น
ค่ะ
ยังถูกมองในฐานะของ
อืม
safe haven อยู่ แต่ถามว่ามองว่าจะขึ้นไปจนถึง1,400เลยไหมในช่วงใกล้ๆนี้คือเรามองว่าโอกาสที่จะไปสูงกว่านี้น่าจะค่อนข้างยาก
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
แรงขายยังมีเยอะอยู่ อย่างตอนนี้ถ้าเราสังเกตดูทุกครั้งที่มีการดีดตัวขึ้นมา อย่างพวกกองทุนเองก็มีการทยอยขาย
ค่ะ
ค่ะ
SPDR ก็ขายออกมาเรื่อยๆ
ก็ขายออกมา
ก็คือจะเห็นได้ว่าขึ้นมาก็ยังมีแนวต้านที่สำคัญ
อือฮึ ค่ะ
อืม
แต่ถามว่าลงไปเยอะไหมก็
ค่ะ
ยังถือว่ายังไม่ลง เพราะว่า
อา
ยังมีสถานการณ์ของเพดานหนี้ที่เป็นตัวหนุนอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไหนๆคุณมนต์พูดถึงเรื่องปัญหาการคลังของ
ค่ะ
ค่ะ
สหรัฐนะคะวันนี้ก็เตรียมชาร์ตมาอธิบายให้พวกเราได้รับชมกันด้วยนะคะจะดูกันยังไงวิเคราะห์กันยังไงให้เข้าใจได้ง่ายๆบ้างคะคุณมนต์คะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะก็คืออย่างตอนนี้เองเนี่ยค่ะคือถ้าเราสรุปเป็นภาพรวมนะคะคือจะเห็นได้ว่าตอนนี้เองสหรัฐมีปัญหาในเรื่องของเพดานหนี้ก็คือ
ค่ะ อือฮึ
อืม
มีหนี้มากกว่าการที่มีการกำหนดไว้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เองเนี่ยค่ะทางรัฐบาลเองก็คือต้องการที่จะผ่านร่างตัวที่เป็นเพดานหนี้นะคะคือว่าแต่ในขั้นตอนของการที่จะขออนุมัติการเพิ่มเพดานหนี้ขึ้นมานะคะก็จะต้องมีการขอจากสภาเองนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นสภาบนสภาล่าง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ดังนั้นเองเนี่ยค่ะถ้าผ่านตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้สามารถขยายเพดานหนี้ได้ค่ะแต่ณตอนนี้เองก็ยังมีข้อขัดแย้งกันระหว่างอย่างที่ทราบกันดีก็คือสหรัฐเองก็มองว่ามีสองขั้วก็จะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
พรรคการเมืองทั้งสองฝั่งเอง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือเรื่องที่ยังขัดแย้งกันอยู่ก็คือเป็นในเรื่องของประเด็นของโอบามาแคร์
ก็ยังไม่ลง ค่ะ
อ่าฮะ
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะ ตัดงบประมาณตัวนี้ออก
เลื่อนออกไป
อ่าฮะ
อา
ไปค่ะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าอย่างฝั่งที่เป็นของโอบามาเองก็มองว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นแคมเปญที่ดี
โอบามา
เออ
มันควรจะยังต้องคงต่อดังนั้นตัวที่เป็นตัวขัดแย้งก็คือในเรื่องของโอบามาแคร์
ยังอยู่
อือฮึ
ตัวนี้แต่ยังไงก็เชื่อว่าสุดท้ายอะค่ะพอใกล้ๆวันที่เป็น
อา
deadline ก็จะต้องหาข้อยุติได้เพราะว่า
อืม
คืออันนี้คือเรากำลังพูดถึงประเทศทั้งประเทศ
ใช่
อือฮึ
คือไม่สามารถที่จะหยุดขนาดนั้น
แถม กระทบประเทศอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เศรษฐกิจเขาใหญ่อันดับหนึ่งของโลกนะคะจริงๆ
ใช่ไหมคะ เออ
YLG มีอีกกราฟหนึ่งอีกชาร์ตหนึ่งนะคะเป็นชาร์ตที่2เนี่ยอันนี้อธิบายได้อย่างชัดเจนเลยก็
ค่ะ
ค่ะ
คือร่างกฎหมายงบประมาณทีนี้มันไปบวกกับโอบามาแคร์ด้วยมันก็
ค่ะ
อืม
เลยเกิดปัญหาที่ว่า มันตกลงกันไม่ได้อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
คะงี้คุณมนอธิบายตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าอันแรกเมื่อกี้คือที่ที่ฉันพูดถึงก็คือ
ค่ะ
อืม
มีบวกโอบามาแคร์เข้าไปด้วย
แล้วก็
ใช่ค่ะก็คือยังเป็นเงื่อนไขที่ติดกันอยู่ระหว่างพรรคทั้งสองฝั่งนะคะก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือทั้งสภาบนสภาล่างเองซึ่งถ้ายังตกลงกันไม่ได้มันก็
อือฮึ
จะ delay ไปเรื่อยๆแต่เราเชื่อว่ายังไงสุดท้ายแล้วอะค่ะก็น่าจะต้องหาข้อยุติได้เพราะว่า
อือฮึ ค่ะ
อืม
รัฐบาลยังต้องมีการดำเนินออกไปอย่างจีนเองก็เริ่มออกมาพูดแล้ว
ค่ะ อืม
ในฐานะที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่
เจ้าหนี้ถือ
ใช่
ค่ะ
ไว้เยอะ
ว่าสรุปแล้วสหรัฐควรจะต้องหาทางออกได้แล้วนะเพราะว่าจีนเนี่ยถือพันธบัตรรัฐบาลของ
ค่ะ อ่าฮะ
ตอนนี้ก็ตุ้มๆต่อมๆแล้วเอ๊ะเอายังไงกัน
สหรัฐเยอะที่สุด ใช่
อ่า
แน่นะคะอืม
ค่ะแต่สุดท้ายเราเชื่อว่าประเด็นนี้ค่ะจะจบไปแต่พอประเด็นนี้จบไป
ค่ะ
อืม
ก็จะไปลิง
อือฮึ
ก์ต่อนะคะกับอีกประเด็นนึงคือว่าปลายเดือนนี้จะมีการประชุม
เฟด
อืม
ของเฟดอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
ค่ะ
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าทองขึ้นลงบวกลบ 50 เหรียญเวลาที่คนออกมาพูดว่าเฟดจะเอายังไง
ค่ะ อือฮึ
รอบนี้จะมีปรับลด QE ไหมเพิ่ม
อือฮึ
ค่ะ
QE ดังนั้นพอข่าวตัวนี้ออกมาเราเชื่อว่ารอบตุลาคมนี้ที่จะมีการประชุม
อืม
อือฮึ
ช่วงปลายเดือนเนี่ยน่าจะยังไม่มีการปรับลด QE น่าจะยังคงอยู่ที่เท่าเดิม
ค่ะ
ก็ถามว่าถ้าหันมามองที่ทองคำก็ดีสำหรับทองคำเพราะว่า
อืม
ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังไม่กดให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงดังนั้น
ค่ะ
ค่ะ
คือเราเชื่อว่าราคาทองคำยังจะสามารถทรงๆได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
มี government shutdown ด้วย ซึ่งวันนี้เป็นวันที่
ค่ะ
9 แล้วนะคะ ซึ่งในกราฟก็เห็นเหมือนกันว่าหลังจากที่พ้นเส้นตาย 1 ตุลาคมรัฐบาลหน่วยงานบางส่วนเนี่ยปิดทำการไป
ค่ะ
และในวันนี้ก็ยังไม่เปิดทำการ
ค่ะ
ถ้าจะต้องรอไปถึง 17 ตุลาคมในช่วงนี้เนี่ย ความผันผวนของราคาทองคำจะเป็นยังไงคะ หรือว่าจริงๆจะทรงอยู่ในกรอบ
คือเรามองว่ายังอยู่ในกรอบแล้วยังถือว่าถ้ามองในแง่ของตัวเนี้ยค่ะข่าวตัวนี้ถือว่าเป็นข่าวที่สนับสนุนตัวราคาทองคำนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ทองคำเองเริ่มกลับโดนมามองในฐานะของ
ค่ะ
safe haven
อือฮึ
ค่ะแล้วก็จะเห็นได้จากอย่างตอนนี้เองก็คืออย่างเรื่องนี้นะคะทาง Moody's เองก็สรุปว่าก็อาจจะทำให้เป็นการกดดันตัว
อืม
GDP ของสหรัฐด้วยซึ่งมีโอกาสในการปรับตัวลดลงนะคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์
อืม
government shutdown
ค่ะ
สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากปัญหาที่ยังไม่ สามารถหาข้อสรุปได้นะคะของทางสหรัฐก็คือค่าเงินดอลลาร์
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
พอเรามาดูความผันผวนระหว่างราคาทองคำกับค่าเงินดอลลาร์จะเห็นได้ว่าคือถ้าเราลองคิดตามหลักเหตุและผลนะคะ
ค่ะ
อย่างช่วงนี้เศรษฐกิจสหรัฐช่วงนี้
ค่ะ
สถานการณ์ในสหรัฐยังไม่ดี
ไม่ดี
ทำให้รัฐบาลเนี่ยต้องมีการปิดบางส่วนคือยังหาข้อยุติไม่ได้มันก็
อือฮึ
ค่ะ
เหมือนบริษัทหยุดการทำงานไปสิ่ง
ค่ะ
อ่า
ที่เกิดขึ้นคือดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าลงพอ
ค่ะ
ค่ะ
ดอลลาร์อ่อนค่าลงสิ่งที่สวนทางขึ้นมาก็คือตัวราคาทองคำเอง
ทอง อืม
ค่ะ
ที่จะเห็นได้ว่ามีการปรับตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยค่ะ
เส้นไหนทองคำเส้นไหนดอลลาร์คุณมน
อืม
ค่ะก็คือว่าเส้นที่เป็นเส้นทองคำเองนะคะก็จะเป็น
น่าจะเป็นเส้นสี น้ำเงินหรือเปล่าคะ
อืม
นะคะถ้าทางดู
ค่ะใช่ค่ะน่าจะเป็นเส้นสีน้ำเงินค่ะ
ค่ะแล้วก็สีเขียวนี่ก็เป็นดอลลาร์ซึ่งตอนนี้
อืม
ใช่ค่ะ
เองถ้าเกิดมาดูตรงกรอบที่คุณมนให้ไว้เนี่ยจะเห็นเลยว่าทิศทางมันไปด้วยกัน
ค่ะแต่ว่าในครึ่งล่างจะเห็นได้ว่าเริ่มมีการดีดกลับขึ้นมาบ้างนะคะอย่าง
อืม
อืม
ช่วงตอนที่เป็นสีเขียวลงมาแรงๆตรงกลาง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ของกรอบนะคะจะเห็นได้ว่าพอดอลลาร์มีการปรับลงมาแรงๆเนี่ยทองคำก็มีการดีดตัวขึ้นค่ะ
ค่ะ โหดิ่งอย่างนั้นเลย ค่ะ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นคำแนะนำ
ค่ะนี่ก็คือทองคำกับดัชนีดอลลาร์
ค่ะ
ดูจากปัจจัยแล้วเนี่ยก็คือปลายทางเนี่ยเชื่อว่าดีแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่ระหว่างทางที่จะต้องกำหนดทิศทางของการลงทุนของเราเพราะฉะนั้นคุณมนแนะนำนักลงทุนยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ คืออย่างถ้ามองเนี่ยค่ะคือมันอยากให้นักลงทุนมองภาพไปจนถึงช่วงปลายปีเลยนะคะ
อืม
คือในช่วงสั้นๆช่วงนี้ตอนนี้คือมีในเรื่องของเพดานราคาทองคำก็ยังจะไม่ถูกกดดันให้ปรับตัวลดลงอย่างทรงๆ
อือฮึ
อืม
แต่ยังไงสุดท้ายก็ตามปลายปีอะค่ะโอกาสที่
ก็ต้อง
QE จะมีการปรับตัวลดลงเป็นไปได้ค่อนข้างมากนะคะเพราะ
อือฮึ
ค่ะ
ว่าเป็นการเปลี่ยนมือของประธานเฟดด้วย
ค่ะ
ใช่
อืม
ช่วงปลายปียังไงจะเป็น ถ้าในแง่ของเราเรามองว่ายังจะเป็นปัจจัยที่กดดัน
อืม
ตัวราคาทองคำอยู่ดี ดังนั้น
ค่ะ
ในช่วงนี้คือเรายังมองเป็นในลักษณะของการทรงๆของราคาทองคำอยู่ค่ะอย่าง
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นกลยุทธ์ในการลงทุนระยะสั้นช่วงนี้คือเรายังมองว่ายังอยู่ในกรอบ
ค่ะ
ซึ่งกรอบตอนนี้ค่ะ แนวรับสำคัญคืออยู่ที่แนว 1,280 นะคะ
ค่ะ
หรือว่าที่ถ้าเกิดจะให้
อืม
safe หน่อยก็ที่ประมาณ 1,300 เหรียญ ส่วน
อ่า
ค่ะ
แนวต้านเนี่ยค่ะ ถ้าในช่วงสั้นจะอยู่ที่แนว 1,330 เหรียญค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น
ระยะ
กลยุทธ์ที่เป็นระยะยาวเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าถ้าหลุดแนว
ค่ะ
1,270 เหรียญถือว่าเป็นแนวที่ต้องเริ่มระมัดระวังละ
ค่ะ โอ้โห
เพราะว่าถ้าหลุด
อืม
เทรนด์มันขาลงเลยเนาะ
1,270 เนี่ย เรามีโอกาสได้เห็นล่วงไปจนถึง 1,200 เหรียญ
โอ้
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าทะลุขึ้นมาด้านบนเนี่ยค่ะ
โห
1,350 จุดที่ลุ้นอีกจุดหนึ่งคือที่ 1,420
อือฮึ
อืม
ถ้าสามารถกลับขึ้นมายืนเหนือ 1,420 เราถึงจะเริ่มมองว่าราคาทองคำเป็นขาขึ้น
อืม
แ
ค่ะ
อืม
ต่ถ้าจากนี้ไปจนถึงปลายเดือนตุลาขึ้นพฤศจิกเนี่ยยังไม่เห็น
ค่ะ
อือฮึ
1,420 คือยังไงราคาทองคำปีนี้จนถึงสิ้นปียังเป็นขาลงอยู่ค่ะ
อืมค่ะก็จะต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็จับจังหวะให้ถูกต้องด้วยสำหรับเรื่องของราคาทองในช่วงนี้
อืม
ค่ะ
นะคะก็ติดตามคุณมนได้เป็นประจำทุกๆวันพุธนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มนต์คะ ช่วงนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สานโอกาสการลงทุน